ครับ มะม่วงที่ผมทำการ เปลี่ยนยอดแบบฝานบวบครับ นี่นะครับ เริ่มที่จะให้ผลผลิตแล้วนะครับ ผมไม่ให้ผลผลิตครับ เริ่มที่จะเชื่อมแล้วก็ติดต่อต่อยอดกันละนะครับ อันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นต่อเดิมที่ผมตัดไปแล้วทีนี้พอดีมีมะม่วง ต้นพันธุ์เดิมเนี่ยครับแตกออกจากข้างของกิ่งเดิมนะครับ ของลำต้นเดิมนะครับ ก็เลยไปได้ ยอดมะม่วงพันธุ์ดีมาครับ ยอดมะม่วงพันธุ์ดีมา ก็เลยเอามา ทำการเปลี่ยนยอดแล้วก็เสียบยอดให้เขาโดยการทำการแบบฝานบวบครับ เนี่ยนะครับฝานบวบสังเกตว่าจะมีเห็นบ่ครับ ผมยังไม่ได้แกะซีลออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะซีลให้เบิ่งครับว่าการฝานบวบ มันดียังไงครับ มันดียังไงแล้วก็ ที่ผมลองทำเนี่ยครับเป็นต้นแรกนะครับ เป็นต้นแรกเพิ่งลองทำครับเออก็คือว่าเข้าท่านะครับยอดนี้ยังบ่ทันติดครับ แต่ก็เริ่มที่จะแทงยอดออกมาแล้วครับเนี่ยครับเริ่มแทงยอดออกมาแล้ว นี่คือกันครับนี่ก็ยังบ่ทันติดครับ นะครับบ่ทันติดแต่เขาก็มียอดเขียวๆตรงนี้อยู่ครับ ยอดเขียวๆตรงนี้อยู่ กองบรัวโฟกัสบอนะครับ นี่นะครับยอดเขียวๆตรงนี้อยู่นอกนั้นติดหมดแล้วครับเดี๋ยวผมแกะซีลให้เบิ้งนะครับในการทำการแบบฝานบวบนะครับเปลี่ยนยอดแบบฝานหมวกมะม่วงนะครับ ครับทีแรกก็บ่มั่นใจนะครับว่า เขาจะติดบ่นะครับเพราะว่ายอดที่ผมเลือกมาค่อนข้างที่จะ บ่ค่อยสวยปานใดครับแล้วก็มีขนาดที่ เล็กครับเล็กกว่ากิ่งที่เอามาทาบนะครับก็เลยบ่รู้ว่า เขาจะติดบ่นะครับก็ผลปรากฏว่า กลับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ให้ ให้รู้ว่าเออการขนาดขนาดกิ่งของเขาก็บ่ มีอุปสรรคกับการเชื่อมระหว่าง ยอดพันธุ์ดีกับต้นตอที่เอามาเสียบนะครับ นี่เบิ่งครับไกลละ ไกลแล้วนะครับเขาน่าจะเชื่อมประสานกันสนิทแล้วละนะครับ แกะก่อนครับแกะก่อนแกะก่อน เอามาเบิ่งไอ้มันมีหลายรุ่นครับที่ผมเอามา เปลี่ยนยอดแบบฝานบวบนะครับ ทีแรกก็หากิ่งที่มันมีลักษณะของ ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันระหว่างยอดพันธุ์ดีกับต้นตอนะครับ ทำการเปลี่ยนให้เขา อันนี้จะเป็นยอดที่ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกับตัว ตัวกิ่งพันธุ์เดิม กิ่งพันธุ์กับต้นตอครับ ขนาดใกล้เคียงกัน โอ้ยทีแรกก็บ่มั่นใจคือกันครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนก็แล้วกันครับ ครับพอดี พอดีผมไม่ได้เอามีดมาครับ นะครับ ก็ดูว่าแผลของเขานั้นค่อนข้างที่จะ เอ่อ เชื่อมต่อกันดีครับเนี่ยครับ แผลของเขาเริ่มจะเชื่อมต่อกันดี นี่นะครับ อันนี้เป็น กิ่งใกล้เคียงครับ กิ่งใกล้เคียงกันที่เอามา เปลี่ยนกิ่งแบบฝานบวบนะครับ นี่ก็เป็นรอยรอยแผลที่ผมเชื่อนนะครับ นี่ยอดพันธุ์ดีนี่ต้นต่อเก่าครับ ไปเบิ่งต้นที่กิ่งที่อืม ขนาดกิ่งกับ ขนาดกิ่งพันธุ์ดีกับ ต้นตอเดิมนะครับ ขนาดที่บอกใกล้เคียงกันเลยครับ ทีแรกผมคิดว่าบ่ติดละนะครับ เดี๋ยวไปแกะให้เบิ่งครับเนี่ยครับเยอะต้นเนี่ยครับ กิ่งนี้ครับ กิ่งนี้นะครับที่บ่ใกล้เคียงกันเลยกับสองกิ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวไปแกะให้เบิ่งครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะนิดนึงก่อนก็แล้วกันครับเนี่ยเบิ่งสภาพครับ ครับนี่คือรอยแผลนะครับของการประสานเข้าระหว่าง ตัว ต้นตอนะครับ ต้นตอกับกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ที่ผมทำการฝานบวบมะม่วงนะครับ แผลของเขาเริ่มสนิทแล้วครับ อันนี้เป็นกิ่งที่ เอ่อต้นตอครับ ต้นตอจะใหญ่กว่า ตัว กิ่งพันธุ์ดีครับ ทีแรกก็บ่คิดว่าเขา <laughs> ย่านเขาบ่ติดครับ ก็คือเฮาผมเอามาชิดข้างใดข้างหนึ่งครับ ของต้นตอพันธุ์ดีนะครับ ผลออกออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นการ เปลี่ยนยอดแบบฝานบวบของมะม่วงครับ ครั้งแรกของบ่าวข้าวต้มมัดเกษตรทุนน้อยครับ นะครับ ได้ยอดมะม่วงพันธุ์ดีมา ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ครับ ติดไปเก้าติดมาแปดแล้วครับ ตอนนี้ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับเอาเป็นแนวทางครับ ผู้ใดที่กำลังมองหามะม่วงนะครับ มะม่วงแล้วก็อยากเปลี่ยนยอดให้เขานะครับ วิธีนี้ ผมว่าโอเคครับ โอเคเลยนะครับ โอเคสำหรับการเปลี่ยนยอดแบบนี้ครับ แบบฝานบวบครับ ทำให้หนึ่งก็คือเราบ่ต้องไป ปลูกใหม่ครับ บ่ต้องไปลงทุนปลูกใหม่นะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถเจริญเติบโตได้เลยครับบ่ต้องลุ้นว่าเขาจะต้องจะตายบ่เพราะว่าต้นตอเดิมนั้นเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ฝากไว้กันแล้วกันครับหนึ่งอย่างนะครับที่บ่าวข้าวต้มมัด ลองเฮ็ดลองทำครับกับส่วนของตัวเองเปลี่ยนยอดมะม่วงแบบฝานบวบครับ วันนี้ไปแล้วครับฝากติดตาม ช่องบ่าวข้าวต้มมัด เรื่อยๆกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ